สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเมิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่า ที่ช่องสาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกกะออกไฮ่ออกนาคือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหดผักนำอีแม่เนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยว่าเพิ่นปลูกผักจั่งใดพี่น้อง เป็นแม่ของสาวนุกเนาะพี่น้อง
สบายดี
เพิ่นปลูกผักพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกสิมาหดผักซอยเพิ่นเนาะ ผักบั่วบ่แม่
บั่ว
อีแม่เพิ่นปลูกผักบั่วพี่น้อง หากำลัง
ปลูก
เพิ่นหากะปลูกได้สองมื้อเนาะ สาวนุกมาแต่ไปเกี่ยวข้าวซอยน้องชายเนาะพี่น้อง อีแม่เพิ่นอยู่นาเพิ่นก็เลยปลูกผักถ่า นี่พี่น้อง มันหากำลังออก นี่ หากำลังอันน่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็งามแล้วเนาะแม่ ขึ้นนะ ตอนนี้สาวนุกสิไปหาบน้ำให้อีแม่เนาะพี่น้อง สิบ่ให้เพิ่นหาบ ตอนนี้สาวนุกก็สิไปหาบน้ำให้อีแม่เนาะพี่น้อง ปาไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะว่าสาวนุกก็สิไปเอาน้ำใส่พี่น้อง พู้นแหละอยู่ไฮ่นาพู้นแหละ มื้อนี้ให้แม่เป็นมือกล้องให้เนาะ เริ่มแดดแล้วเนาะ พู้นแหละพี่น้อง สาวนุกสิพาไปพู้นแหละเนาะ ไฮ่นาพู้นแหละ บ่อนอีพ่อเพิ่นอัดได้พู้นแหละพี่น้อง แม่จะใส่โอตักบ่
เด้นี่ตักนี่
มองนี่บ่แม่
พี้
ทางพี้บ่ ลูกสิหาบน้ำบัดนี้ ไอ้คันอีแม่สิหักบ่จัก พู้นแหละ ไปสวนพู้นแหละพี่น้อง หาบน้ำเอียแข็งบ่ได้เนาะ มันสิเหี่ยพี่น้อง ต้องค่อยย่าง ใช่ มาหาบน้ำซอยเด้อพี่น้อง หนักเติบได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ บ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณสี่ห้าหาบนี่แหละเนาะ หดคุมื้อพี่น้องเอ้ย แนวผักเฮายังปลูกใหม่เนาะ เฮาต้องหดคุมื้อพี่น้อง ให้มันเปียก
ซื้อเอาบัวมาหด
เนาะ มีบัวหดผัก หดคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าเนาะ เพราะว่าผักเฮายังปลูกใหม่พี่น้อง เฮาต้องหดคู่มื้อเนาะ บักพริกพร้อมนะพี่น้องเอ้ย เอาอีกค่ะ มีเจ้าพอบ่ยาย
พอ
อีกหาบนี่คือสิพอพี่น้องเอ้ย ยังอีกคือสิพอเลยพี่น้อง หาบที่สามเนาะ หาบที่สี่ คือสิพอเลยพี่น้องเอ้ย หาบนี่ก็ได้ หดอีกทิศหนึ่งก็ยาวเลยพี่น้อง ผักบัวเนาะ แม่ผักยังตัวไหน
เด้นานกลางคือบ่ได้หด
ผักบัวบ่อันนี้ค่ะ
ผักบัว ผักกาด
เราก็บ่เห็นผักบัว
เด้
ผักบัว เบิดเลยละไมเท่านี้ แล้ว แล้วล่ะพี่น้อง ใช่ ยายหาครูเป่าเมื่อเที่ยงแล้วบัดนี้ แม่พังป้อมบ่อัน ตอนนี้ก็แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เป็นผักหอมป้อมกับผักกาดอีแม่เพิ่นเอาเฟืองปกไว้เนาะ ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง หากะ 7 โมงเนาะ ยายสิหาผูกเมือเถียงพุ่นละพี่น้อง บัดนี้ หมากพริก สนุกยังบ่ทันได้เฮ็ดฮั้วซ้ำเนาะพี่น้อง อันนี้หลักฮั้วอีพ่อเพิ่นตัดมาเลยเนาะ พี่น้องยังบ่ทันได้เฮ็ด น่าสิเป็นมื้อนี้แหละพี่น้องเฮ็ด บัดนี้สนุกหดผักแล้วก็สิเมือเถียงเนาะพี่น้อง อีแม่เพิ่นย่างก่อน เมือเถียง อันนี้สวนพริกเก่าเนาะพี่น้อง ตัวนี้ สวนพริกเก่า ก็ยังหมากอยู่ได้เนาะแม่ มันหมากอยู่บ่แม่ เออ แม่นอยู่บ่หมากหุ่งแม่ เออ มันดินกระดันบ่ มันแข็งบ่จัก บรรยากาศยามมื้อนาอยู่ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง โอ้ แสงแดด แดด น้ำหมอกก็แห้งแห้ง ฝนเบิดแล้วบ่เนาะ หรือว่าจั่งใด น้ำหมอกแห้งนะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ตกสังกะสีดังปกปก งัวน้อยสนุกกินนม เตอะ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  โอเค พี่น้อง สนุกกะสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สนุกเด้อเนาะ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจแน่เนาะ สิมีกำลังใจได้สร้างคลิปใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ก็ได้แฮงเชียร์แฮงใจจาก FC แล้วก็หมู่เพื่อนเบิดสุขุทุกคนนั่นแหละเนาะ ที่สนุกก็มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี